ชีวประวัติพระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน ดอยหลวงเชียงดาว เมื่อมีพระเณรตามเข้ามาสมทบเที่ยววิเวกกับองค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมากขึ้น องค์ท่านจึงมอบหมายให้หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่เกศวันนาโก ตาผ้าขาวสียาคนบ้านแม่ก่อย ออกเดินทางล่วงหน้าไปสำรวจสถานที่ดอยหลวงเชียงดาว องค์ท่านบอกให้รออยู่นั่นจนกว่าท่านจะพาหมู่คณะตามไปสมทบ หลวงปู่ชอบกับหมู่คณะพากันเดินทางล่วงหน้าไปดอยหลวงเชียงดาว ตามบัญชาขององค์ท่านหลวงปู่มั่น ระหว่างพักรอคณะองค์ท่านหลวงปู่มั่นที่ดอยหลวงเชียงดาว หลวงปู่ตื้อท่านชวนหมู่คณะไปสำรวจภายในถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่เชิงดอยหลวงเชียงดาว ถ้ำแห่งนี้หลวงปู่ชอบเข้าไปสำรวจมาก่อนแล้ว ท่านว่า ถ้ำแห่งนี้มืดมากแสงสว่างส่องไม่ถึง อากาศถ่ายเทไม่สะดวก เหม็นขี้เยี่ยวค้างคาว ถ้าอยู่นานจะปวดหัวแน่นหน้าอก ท่านกับหลวงปู่แหวนหลวงปู่เกศจึงปฏิเสธที่จะเข้าไปสำรวจถ้ำ หลวงปู่ตื้อท่านจึงเข้าไปสำรวจถ้ำมืดเพียงลำพังองค์เดียว หลวงปู่ตื้อท่านเข้าไปในถ้ำนานหลายชั่วโมง ตอนบ่ายท่านออกมาจากถ้ำในสภาพเนื้อตัวเปื้อนดินเปื้อนโคลน หลวงปู่ตื้อบอก ถ้ำมืดสลับซับซ้อน ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณกระจายอยู่ทั่วถ้ำ ภูมิรักษาสมบัติดูเอาการ หยิบจับอะไรขึ้นมาดู ก็แสดงกิริยาไม่เป็นมิตร ภายในถ้ำมีงูอาศัยอยู่มาก เวลาเดินต้องระวังเพราะจะเหยียบงู หลวงปู่ตื้อท่านเป็นคนไม่ค่อยถูกกับงูเงี้ยวเคี้ยวขอ พอเจองูท่านจึงออกจากถ้ำ หลวงปู่ชอบเล่าถึงอุปนิสัยโลดโผนของหลวงปู่ตื้อให้ฟังว่า หลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระที่ผีสางเทวดาอันธพาลเกรงท่านมาก ผีฟ้าป่าเขาที่ไหนว่าดุดุเฮี้ยนเฮี้ยน พอเจอหลวงปู่ตื้อแล้วเป็นต้องกระเจิง หลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระที่ไม่กลัวในอำนาจมิติมืด แต่ถ้ากับงูท่านจะไม่เข้าใกล้ หลวงปู่ชอบถามท่านว่า อาจารย์ตื้อกลัวงูหรือจึงไม่กล้าจับงู หลวงปู่ตื้อบอก ผมไม่ได้กลัวงูแบบกลัวมันจะฉกกัด ท่านบอกเวลาจับหรือสัมผัสกับตัวของงูท่านจะเกิดอาการจักกะจี้มือ ไม่จำเป็นท่านจึงไม่อยากสัมผัสกับตัวของงู หลวงปู่ชอบว่าต่างกันกับหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนถ้าเจองูท่านจะจับมาดูเฉยเลย หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อท่านจึงมักจะเที่ยววิเวกด้วยกัน ถ้าที่ไหนมีงูรบกวน หลวงปู่แหวนท่านจะจับงูไปปล่อยให้ ถ้าที่ไหนมีผีสางมารบกวน หลวงปู่ตื้อท่านจะกำราบให้ ท่านว่าสมัยก่อนตอนที่วิเวกอยู่ทางภาคเหนือ ถ้าเห็นหลวงปู่ตื้อที่ไหนก็จะเห็นหลวงปู่แหวนที่นั่น เว้นแต่ท่านทั้งสองจะแยกกันไปจำพรรษาอย่างที่แห่งอื่น พอออกพรรษาแล้วท่านทั้งสองก็จะกลับมาหากันเหมือนเดิม จนองค์ท่านหลวงปู่มั่นพูดหยอกหลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวนว่า เงาธรรมงัวงามคู่ หลังทำที่พักเสร็จประมาณ 3-4 วัน องค์ท่านหลวงปู่มั่นก็พาลูกศิษย์ตามมาสมทบ ท่านถามว่า สถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง หลวงปู่ตื้อกราบเรียนองค์ท่านว่า สถานที่แห่งนี้เหมาะแก่การปฏิบัติ เทพภูมิที่นี่เป็นมิตรกับพระเณรดี เว้นแต่ยักษ์รักษาสมบัติเท่านั้นที่เขาไม่เป็นมิตรกับพระเณรเราเท่าไหร่ เนื่องจากเคยมีพระเณรมาพักที่นี่ พากันเอาสมบัติที่เขารักษาไปด้วย ภูมิยักษ์รักษา เขาจึงไม่ค่อยเป็นมิตรกับพระเณร คอยตำหนิเพ่งโทษ เพราะเกรงพวกเราจะพากันมาเอาสมบัติที่เขาเฝ้ารักษาออกไปจากที่นี่ องค์ท่านหลวงปู่มั่นเตือนลูกศิษย์ให้สำรวมในศีลสิกขาของตน อย่าพากันคะนองลองประมาทในสถานที่เป็นอันขาด องค์ท่านสั่งห้ามพระเณรไม่ให้ไปแตะต้องของสงวนที่พวกเทพภูมิเขารักษา ให้พากันทำความเพียร เดินจงกรมภาวนา แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ที่อาศัยในสถานที่แห่งนี้ ให้ได้รับผาสุกในธรรม เรื่องภายนอกนั้นให้พระเณรเราปฏิบัติไปตามหน้าที่ของตน ส่วนเรื่องภายในนั้น องค์ท่านจะเป็นผู้พิจารณาถึงความเหมาะสม ในการปฏิบัติต่อสถานที่ด้วยองค์ท่านเอง หลวงปู่ชอบท่านว่า ดอยหลวงเชียงดาวสมัยอดีต มีฤาษีชีไพรมาพักบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่หลายท่าน อดีตชาติก่อนพุทธกาล ท่านกับหลวงปู่ตื้อผู้เป็นสหายธรรม เคยเป็นฤาษีมุนีไพรบำเพ็ญเพียรที่ดอยเชียงดาวด้วยกันมาก่อน พลานิสงส์ของการบำเพ็ญเพียรพรตจึงส่งผลให้ท่านทั้งสอง ได้มาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดม ชาตินั้นท่านทั้งสองบวชเป็นพระภิกษุด้วยกันเมื่อสมัยต้นพระศาสนา ทันพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน แต่ด้วยอินทรีย์บารมีธรรมของท่านทั้งสองยังอ่อนอยู่ จึงพากันหลงผิดติดตามไปอยู่กับพระเทวทัต พอพระเทวทัตผู้เป็นอาจารย์ถูกพระแม่ธรณีทำกรรมสูบตกนรกอเวจี ท่านทั้งสองก็พากันลาสิกขาออกมาครองเรือน ชาตินั้นหลวงปู่ชอบท่านตายตอนอายุ 30 กว่าปี ตายจากชาตินั้นท่านมาเกิดที่เมืองสาวัตถี เป็นลูกชายพ่อบ้าน คนรับใช้อนาถปิณฑิกะเศรษฐี มหาอุบาสก พออายุได้10 ปีในชาตินั้น ท่านได้พบพระมหากัสสปะเถระ ท่านผู้เป็นเลิศในธุดงควัตร ท่านเกิดศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้า จึงขออนุญาตพ่อแม่ออกบวชเป็นสามเณร ติดตามอุปถากรับใช้ท่านพระมหากัสสปะเถระ ชาตินั้นท่านปฏิบัติจนสำเร็จฌานสมาบัติ 8 มีอิทธิวิธี แสดงฤทธิ์นิรมิตกาย เหาะเหินเดินอากาศได้ดังปักษา หลังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม เสด็จดับขันธปรินิพพานผ่านไปได้8 ปี ท่านเป็นสามเณรติดตามพระมหากัสสปะเถระเจ้า อัญเชิญพระอุรังคธาตุส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าสมณโคดม มาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุพนม บางครั้งเดินด้วยเท้า บางครั้งเดินด้วยอภิญญาย่นระยะทาง ผ่านบ้านเมืองใด ชาวบ้านเจ้าเมือง จะพากันออกมากราบไหว้บูชา พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ชาวบ้านเจ้าเมืองต่างๆ จะพากันถวายทรัพย์สมบัติ เพื่อเป็นพุทธบูชาฝากไปบรรจุที่พระธาตุพนม องค์ท่านบอก พระมหากัสสปะเถระพาท่านและคณะพระเณรมาพักสรงน้ำที่ลำธารหนองสองห้อง ปัจจุบันลำธารหนองสองห้องที่ว่านี้ อยู่เขตบ้านกกโพวังก่ำ ตำบลโพนสูง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ด้วยชาติที่หลวงปู่ชอบ ท่านระลึกถึงตอนท่านมาพักที่นี่ กับพระมหากัสสปะเถระผู้เป็นอาจารย์เก่า ท่านจึงให้สร้างวัดขึ้นมา เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการระลึกชาติขององค์ท่าน ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดป่ากกโพวังก่ำ โดยมีพระอาจารย์แสง จิระวัฒโก พระอุปถากขององค์ท่านเป็นประธานสงฆ์วัดแห่งนี้ ชาติที่ท่านเกิดเป็นสามเณรอุปถากพระมหากัสสปะเถระนั้น หลังกลับจากสร้างพระธาตุพนม ท่านเสื่อมฌาน แพ้ภัยมาตุคามสาวเลี้ยงวัว อายุ 19 ปี ท่านลาสิกขาออกมาครองเรือนกับสาวเลี้ยงวัว สาวเลี้ยงวัวผู้เป็นเนื้อคู่เก่าของท่านในชาตินี้ ปัจจุบันเกิดเป็นผู้หญิงอยู่ที่อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ชาติปัจจุบัน หลวงปู่ชอบ ท่านได้พบกับผู้หญิงคนนี้ ด้วยคุณธรรมที่องค์ท่านก้าวพ้นสงสารไปได้แล้ว ท่านจึงหมดจิตคิดปฏิพัทธ์ องค์ท่านได้สงเคราะห์ธรรมให้กับคู่วาสนาเก่า เพื่อให้เขามีนิสัยธรรมติดตัวไปในภายหน้า คู่วาสนาเก่าขององค์ท่านในชาตินั้น ถึงแก่กรรมเมื่อปี 2536 ตอนอายุ 85 ปี ฝั่งองค์ท่านหลวงปู่ชอบระลึกชาติตอนภาวนาอยู่ดอยเชียงดาว กับองค์ท่านหลวงปู่มั่น รู้สึกตื่นเต้นเพลินไปกับธรรมที่องค์ท่านเล่า คืนวันที่ 2 สิงหาคม 2537 ที่บ้านซำทอง ตำบลนามาลา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย เรากับเนียนเมี่ยงม่วงหัก พากันหายง่วง ยิ่งดึกเท่าไหร่ หลวงปู่ชอบ ท่านยิ่งเล่าเรื่องธรรมลึกลับพิสดารให้ฟัง โดยเฉพาะเรื่องหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว ท่านเล่าไปหัวเราะไปกับเรื่องราวสหายธรรมทั้งสามของท่าน เมื่อสมัยเป็นพระหนุ่มด้วยกัน เรื่องอดีตชาติที่พวกท่านพากันหลงผิด ติดตามไปอยู่กับพระเทวทัต เรียนถามองค์ท่าน ผู้ระลึกชาติได้ต้องมีภูมิธรรมชั้นไหน ท่านบอก ชั้นโลกียฌานก็สามารถระลึกชาติได้ เพราะจุตูปปาตญาณเป็นธรรมสาธารณะ พระอริยเจ้าหรือผู้มีฌานโลกีก็สามารถระลึกชาติได้ แตกต่างมากน้อยขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของแต่ละชั้นภูมิเท่านั้น องค์ท่านเปรียบเทียบกระจกมัวมองเห็นเงาตนเองและผู้อื่นไม่ชัดเจน กระจกใสมองเห็นเงาตนเองและผู้อื่นได้ชัดเจน ถามองค์ท่านด้วยความอยากรู้ พระอรหันต์แต่ละท่านระลึกชาติได้เท่ากันหรือไม่ ท่านบอก ระลึกได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับวาสนาบำเพ็ญมา ท่านบอก พระพุทธเจ้าระลึกชาติประมาณมิได้ เพราะพระองค์สร้างบารมีมามากกว่าสาวกทุกรูป ท่านบอก พระอรหันต์ยุคกึ่งพุทธกาลไม่มีใครสามารถระลึกชาติได้มากเท่ากับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นของเรา องค์ท่านหลวงปู่มั่นระลึกชาติตนเองและสัตว์โลกได้มากถึงหนึ่งอสงไขย เนื่องจากวาสนาบารมีองค์ท่านสร้างมาในสายพุทธภูมิ ดอยเชียงดาวในอดีต นอกจากเป็นสถานที่บำเพ็ญพรตของฤาษีมุนีไพรแล้ว ที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่นิพพานของพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ในอดีตหลายพระองค์ ดอยหลวงเชียงดาวจึงเป็นสถานที่มงคลธรรมสำหรับนักปฏิบัติผู้แสวงหาความสงบ หลวงปู่ชอบบอก ที่ดอยเชียงดาวมีสุนทรเทพเป็นเทพรักษาสถานที่ สุนทรเทพเคารพศรัทธาองค์ท่านหลวงปู่มั่นมาก เนื่องจากเขาได้รับเมตตาธรรม เมื่อครั้งองค์ท่านพาลูกศิษย์มาโปรดสรรพสัตว์ที่ดอยเชียงดาว ที่ดอยหลวงเชียงดาวมีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าปัสสิขี มาเยี่ยมสนทนาธรรมกับองค์ท่านหลวงปู่มั่นทางใน พระปัจเจกพุทธเจ้าปัสสิขีบอกองค์ท่านหลวงปู่มั่นว่า พระองค์ได้ละขันธ์นิพพานที่ถ้ำแห่งหนึ่งบนดอยหลวงเชียงดาว องค์ท่านเล่าเรื่องนี้ให้ลูกศิษย์ฟัง โดยพูดเป็นเชิงว่า ไอ้เฒ่านี้แก่มากแล้ว ครั้นจะมาปีนภูป่ายดอยเหมือนแต่ก่อนก็ดูไม่ไหว ธาตุขันธ์กำลังวังชา มันไม่เอื้ออำนวยเหมือนสมัยเป็นพระหนุ่ม เสียดายวาสนาเราไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปดูที่นิพพาน สถานมงคลธรรมของท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นี้ หลวงปู่ตื้ออยากพิสูจน์เรื่องนี้ให้หายสงสัย ท่านจึงขอโอกาสองค์ท่านหลวงปู่มั่นขึ้นไปดูถ้ำปัจเจกพุทธเจ้าปัสสิขีนิพพานแทนองค์ท่าน องค์ท่านอนุญาตให้หลวงปู่ตื้อขึ้นไปดูถ้ำพระปัจเจกนิพพาน โดยให้พระอาจารย์ศูนย์ เขมจาโร พระเขื่อง อภิปุญโญ และตาผ้าขาวศรียา ขึ้นไปเป็นเพื่อนหลวงปู่ตื้อค้นหาถ้ำพระปัจเจกนิพพาน ขออธิบายเกี่ยวกับบุคคลที่ขึ้นไปบนดอยหลวงเชียงดาว เพื่อค้นหาถ้ำพระปัจเจกกับหลวงปู่ตื้อ ดังนี้ 1. พระอาจารย์ศูนย์ เขมจาโร ท่านเป็นชาวจังหวัดเลย เกิดที่บ้านนาแก่ ตำบลทรายขาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พระอาจารย์ศูนย์ท่านเป็นผู้มีนิสัยเงียบขรึม พูดน้อย เป็นลูกศิษย์ขององค์ท่านหลวงปู่มั่น รุ่นเดียวกันกับหลวงปู่ซามาอจุโต ท่านเคยจำพรรษากับหลวงปู่เทศและหลวงปู่ชอบ เมื่อปี 2480 ที่บ้านปง วัดป่าอรัญญวิเวก ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านมรณภาพที่ประเทศลาว 2. พระเขือง อภิปุญโญ เป็นชาวภูไทย นครพนม เกิดที่บ้านหาดแห่ ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม หลวงปู่ชอบบอก ท่านเขืองเป็นผู้มีบุญแต่กำบัง ท่านเขืองภาวนาจนได้ฌานสมาบัติ รู้อดีตอนาคต มีปรจิตวิชา ล่วงรู้ความนึกคิดของผู้อื่นได้ ท่านเขืองเคยแสดงฤทธิ์เดินบนอากาศให้หลวงปู่ชอบดู ตอนจำพรรษาด้วยกันที่บ้านปง ท่านเขืองมีจริตติดฤทธิ์ องค์ท่านหลวงปู่มั่นห้ามไม่ให้ติดยึดสิ่งเหล่านี้ เพราะฤทธิ์เป็นของเล่นของนักปฏิบัติ ไม่ใช่วิหารธรรม เครื่องอยู่ของผู้ที่ต้องการหลุดพ้น ท่านเขืองเสื่อมฌาน เพราะเจอกับคู่วาสนาเก่า ลาสิกขาเมื่อปี 2482 ปัจจุบันทิดเขืองถึงแก่กรรมที่บ้านเกิด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม หลวงปู่ตื้อ พระอาจารย์ศูนย์ พระเขือง และตาผ้าขาวสียา พากันขึ้นไปบนยอดดอยหลวงเชียงดาว 2 วันจึงพากันกลับลงมา ด้วยสภาพผ้าผ่อนท่อนสบงแต่ละองค์นั้นขาดวิ่น หลวงปู่ตื้อท่านว่า ที่บนยอดดอยเชียงดาว อากาศหนาวเย็นทั้งกลางวันกลางคืน จนไม่มีมดแมลงไต่ตามพื้นดิน บนยอดดอยขัดสนเรื่องน้ำบริโภค น้ำที่นำขึ้นไปฉันหมด ต้องอาศัยฉันน้ำปัสสาวะของตนเอง ประทังความกระหาย ท่านกับหมู่เพื่อน พากันค้นหาถ้ำพระปัจเจกอยู่เป็นวันก็หาไม่เจอ จนหลวงปู่ตื้อท่านต้องค้นหาทางภายใน สุนทรเทพผู้พิทักษ์ดอยหลวงบอกทางเข้าถ้ำให้รู้ ท่านจึงปีนป่ายเขาขึ้นไป จนเกือบสุดปลายดอย จึงพบกับถ้ำแห่งนี้ ถ้ำแห่งนี้ถ้าไม่สังเกตดูดีๆ จะไม่รู้ว่าเป็นถ้ำ เพราะทางเข้าถ้ำมีเถาวัลย์พันไม้บางตา ทางเข้าถ้ำจะคับแคบ พอเข้าไปแล้วภายในจะโอโถง อยู่ได้เป็นร้อยคน ที่กลางถ้ำมีแท่นหินยาวประมาณ4 วา ลักษณะคล้ายเตียงนอน เทวดารักษาสถานที่บอกท่านว่า แท่นหินแท่นนี้คือที่บรรทมของพระปัจเจกพุทธเจ้าปัสสิขี พระองค์ดับขันนิพพานที่แท่นหินแท่นนี้ ทุกอย่างที่หลวงปู่ตื้อไปเห็นมา ตรงกับที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นบอกไว้ทุกอย่าง เพียงแต่หลวงปู่ตื้อท่านขึ้นไปดูเพื่อเป็นพยานความรู้ขององค์ท่านหลวงปู่มั่นเท่านั้น หลวงปู่ชอบ อาจารย์ใหญ่ท่านให้อาจารย์ตื้อขึ้นไปดูถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้านิพพาน เพราะอาจารย์ตื้อท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิ อาจารย์ใหญ่จึงให้อาจารย์ตื้อขึ้นไปดูถ้ำพระปัจเจกเพื่อให้ท่านเกิดธรรมสังเวช ขนาดปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า กว่าจะบรรลุธรรมได้ก็ยากยิ่งแสนเข็ญ ยิ่งปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ยิ่งเป็นผู้แบกทุกข์หนาสาหัสมากมายหลายเท่า พออาจารย์ตื้อท่านได้เห็นธรรมสถานที่นิพพานของพระปัจเจกพุทธเจ้าปัสสิขี ใจอาจารย์ตื้อท่านก็ถอยออกจากความปรารถนาพุทธภูมิ อาจารย์ใหญ่มั่นยกเรื่องท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิ เล่าให้อาจารย์ตื้อกับลูกศิษย์ท่านอื่นๆฟัง อาจารย์ใหญ่มั่นท่านปรารถนาพุทธภูมิมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ากัสสโป จนล่วงเลยมาถึงสมัยของพระพุทธเจ้าสมณโคดม องค์ปัจจุบัน ขณะท่านยังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เพื่อรับรองฐานะยกภูมิขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านยังเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่อย่างแสนสาหัส ทั้งตกอบายทั้งขึ้นสวรรค์ เป็นอยู่อย่างนั้นหลายภพหลายชาติ แต่ละชาติที่อาจารย์ใหญ่มั่นท่านเกิดตาย ท่านบอกทุกทั้งนั้น บางครั้งท่านเกิดเป็นเดรัจฉานติดต่อกันหลายชาติ ท่านพิจารณาเห็นทุกข์ในการเกิดตายของตนเองที่ทับถมยาวนาน อาจารย์ใหญ่มั่นท่านจึงละความปรารถนาพุทธภูมิที่ห้วยไคร้นครนายก จากนั้นมาท่านก็ภาวนาก้าวข้ามกามคุณ สำเร็จธรรมอนาคามีที่ถ้ำสาริกา พอมาอยู่ถ้ำดอกคำเชียงใหม่ อาจารย์ใหญ่มั่นท่านก็มาถึงความบริสุทธิ์ธรรมธาตุอยู่นี่ วาสนาอาจารย์ใหญ่มั่นท่านเป็นวาสนาพุทธะ ท่านจึงมีลูกศิษย์ลูกหา บริวารมากมาย อาจารย์ใหญ่มั่นท่านสอนลูกศิษย์ได้สำเร็จมรรคผลมากมายหลายองค์ พระอรหันต์กึ่งพุทธกาล ไม่มีใครมีบารมีเทียบเท่าพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น อาจารย์ตื้อฟังอาจารย์ใหญ่มั่นเตือนท่านในเรื่องนี้ อาจารย์ตื้อพิจารณาเห็นกองทุกข์ของตัวเองที่ไม่มีวันจบสิ้น ท่านจึงละพุทธมหาทุกข์ที่บ้านแม่ก่อย จากนั้นท่านก็เร่งความเพียรปรารถนาพ้นทุกข์เพียงอย่างเดียว จนท่านถึงธรรมธาตุในชาติปัจจุบัน อาจารย์ตื้อท่านเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่มั่นองค์ที่5ที่รู้ธรรมตามพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น องค์แรกอาจารย์พรหมบ้านดงเย็น อาจารย์พรหมท่านเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่มั่นที่สำเร็จธรรมเป็นองค์แรก อาจารย์พรหมท่านสำเร็จธรรม ปี 2483 ปีนั้นเราจำพรรษากับท่านเรียนอยู่บ้านแม่หนองหานสันทราย อาจารย์ใหญ่มั่นบอกเรา ท่านชอบ ท่านพรหมถึงธรรมแล้วเด้อ ท่านพรหมสว่างแล้ว เราเข้าใจในความหมายที่ท่านอาจารย์ใหญ่มั่นบอกทันที พออาจารย์ตื้อถึงธรรมแล้ว ไล่กันมา อาจารย์แหวนท่านก็มาได้ธรรมอยู่บ้านป่งแม่แตง อาจารย์แหวนถึงธรรมตอนท่านอายุ 58 ตอนอาจารย์แหวนท่านบรรลุธรรม เรากับอาจารย์ขาว อาจารย์เหรียญหลวงพ่อวง พากันเที่ยววิเวกอยู่แม่ริม ตอนนั้นโลกธาตุสั่นไหวในจิตอย่างแรง อาจารย์ขาวถาม เกิดอีหยังขึ้นครู่บ่า โลกธาตุคือสั่นไหวแห้งแท้ เราบอกอาจารย์ขาว ผู้เฒ่าแหวนท่านถึงธรรมอันเป็นมงคลแล้ว เรากับอาจารย์ขาวพากันอนุโมทนาในธรรมกับผู้เฒ่าแหวนที่ท่านพ้นทุกข์ได้ในชาตินี้ เรียนถามองค์ท่านว่า อดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิบ้างไหม ท่านบอก เราไม่เคยปรารถนาพุทธภูมิกับเขา ตอนอยู่เชียงใหม่กับอาจารย์มั่น ท่านชี้มือขึ้นฟ้าบอกเราว่า ท่านชอบเอ้ย เดือนดาวที่ท่านเห็นอยู่นี้ยังน้อยกว่าดารารัศมีพระโพธิสัตว์ที่รอการตรัสรู้ ท่านอยากจะเป็นมหาบุรุษผู้แบกทุกข์กับเขาอยู่บ่ เราบอกท่านว่า ข้าน้อยบอกขอปรารถนาเป็นมหาบุรุษผู้แบกทุกข์ ข้าน้อยปรารถนาขอพ้นทุกข์ในชาตินี้เท่านั้น อาจารย์ใหญ่ท่านว่า ดีแล้ว ดีแล้ว เอาให้มันจบในชาตินี้เด้อท่านชอบ เราเร่งความเพียรเจ้าของอย่างสุดเหยียด พอมาอยู่บ้านป่าไม้แดงเมืองพม่า กามนครในจิตของเราก็มาแตกพังอยู่นี่ จิตหมดอุปาทานสมมุติในเพศหญิงเพศชาย ใจหมดความอยากได้ใคร่มีในกามคุณทั้งหมด รู้ตัวว่าจากนี้ไป เราบ่ได้อาศัยท้องผู้ใดเกิดอีกแล้ว จากนั้นมาอีก3 ปี ปี 87 2487 เราจำพรรษาอยู่ถ้ำหมีเก่า บ้านไทยใหญ่หนองยวน เราก็มาเมี่ยนเม่าโคตรพ่อโคตรแม่กิเลสลงได้ อยู่บ้านหนองยวน จิตเป็นธรรมธาตุสว่างไสว จบสิ้นการเกิดอย่างถาวร เราบรรลุธรรมเป็นพระอรหันเตวิโช เพราะบุญบารมีเราสร้างมาทางสายวิริยะ ฟังองค์ท่านเล่าแล้ว อัศจรรย์ใจในธรรมขององค์ท่าน ท่านบอก บุญบารมีที่เราบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เราสำเร็จเตวิโช3มีอภิญญาเป็นเครื่องประดับจิต6อย่าง อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้ด้วยใจ ทิพโสต รู้สนทนาของสัตว์โลกแม้ต่างภูมิ เจโตปริยญาณ รู้จิตใจผู้อื่น ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติการเกิดของตนเองและสัตว์โลก ทิพจักษุ มีตาในเห็นการกระทำของผู้อื่น อาสวัคยญาณ สละล้างกิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของตนเอง ท่านบอกธรรม5อย่างแรกเป็นสาธารณธรรม ผู้สำเร็จฌานโลกีก็มีความรู้นี้ได้ แต่ข้อสุดท้ายคืออาสวัคยญาณ การทำลายกิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของตนเอง คือคุณสมบัติของพระอรหันต์ท่านผู้สิ้นทุกข์แล้วเท่านั้นที่มีคุณสมบัติข้อนี้ได้ เรียนถามองค์ท่าน พระอรหันต์กำหนดระลึกชาติได้เท่ากันไหม องค์ท่านหลวงปู่ชอบตอบว่า ได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่ตนเองสั่งสมมา เรียนถามองค์ท่านหลวงปู่ชอบตามประสาผู้อยากรู้ วาสนาบารมีธรรมที่พ่อแม่ครูอาจารย์สั่งสมมา สามารถกำหนดระลึกชาติตนเองและผู้อื่นได้มากเท่าไหร่ องค์ท่านบอก เรากำหนดระลึกชาติตนเองและผู้อื่นย้อนหลังได้ 91 กัป ระลึกชาติอนาคตของผู้อื่นได้ 91 กัป เรียนถามองค์ท่านหลวงปู่ชอบ พ่อแม่ครูอาจารย์กำหนดระลึกชาติใช้เวลานานแค่ไหน ท่านบอก จิตเราเป็นวสี มีความชำนาญในการเข้าออก เรากำหนดระลึกชาติอดีตอนาคตได้เร็วกว่าฟ้าแลบ 60 เท่า ฟังองค์ท่านพูดแล้วอัศจรรย์ใจ เกิดมาเพิ่งได้ยินคำเปรียบเทียบจากองค์ท่านหลวงปู่ชอบนี้แหละ จิตเราเร็วกว่าฟ้าแลบ ขณะเขียนบันทึกเรื่องนี้ นึกถึงคำที่องค์ท่านหลวงปู่เทศ เทศรังสี วัดหินหมากเป้ง เคยพูดให้ฟัง เรื่องปรจิตวิชา ท่านอาจารย์ชอบเร็วกว่าสายฟ้าแลบ ท่านอาจารย์ใหญ่มั่น ยกให้อาจารย์ชอบท่านเป็นเอกในเรื่องนี้ คุณอยากรู้เรื่องอะไร ให้คุณไปถามอาจารย์ชอบของคุณโน่น ขนาดพญานาคที่เฝ้าอารักขาเราชื่ออะไร อาจารย์ชอบอยู่บ้านโคกมนท่านยังรู้จัก ใครจะไปหลบซ่อนบังภูเขาร้อยลูก อาจารย์ชอบท่านยังตามไปรู้ไปเห็นได้ จิตอาจารย์ชอบท่านเป็นทิพย์ท่านมองเห็นหมดในสามแดนโลกธาตุนี้ คำพูดขององค์ท่านหลวงปู่เทศ เทศรังสี ตนเองถ้าไม่บันทึกเรื่องนี้ไว้ ต่อไปลูกหลานขององค์ท่านหลวงปู่ชอบผู้เกิดทีหลัง คงเถียงกันตาดำตาแดง บางครั้งก็นึกขำตัวเองเหมือนกัน ครูบากล้วยคนอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ต้องมาบันทึกเรื่องราวขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ ไว้ให้คนเมืองเลย และคนทั่วไปได้ศึกษา บางครั้งตนเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านจึงให้เราเป็นผู้บันทึกเรื่องราวขององค์ท่านไว้ ทั้งที่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ชอบก็มีตั้งมากมาย พอถามพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านก็บอก จดเอาโบย วันหนาคนก็สิได้ประโยชน์จากลายมือของท่านดอก